มาค่ะน้องๆวิดีโอนี้เราจะมาขยับขาขยับเท้ากันนะคะเราจะมาเรียนรู้เทคนิคการเตะขาในน้ำค่ะว่าแต่การเตะขาในน้ำไปนานๆมันจะทำให้เราเหนื่อยไหมคะครูพายุ
แน่นอนครับผมถ้าเกิดเราทำไม่ถูกวิธีนะครับก็ต้องเหนื่อยและหมดแรงแน่นอนนะครับแต่สิ่งสำคัญในการเตะขานะครับไม่จำเป็นต้องเตะขาแรงครับแนะนำให้เตะขาเบาๆสบายๆก็ลอยได้นะครับและก็ทำให้เราสามารถเคลื่อนที่ในน้ำได้ยาวนานขึ้นด้วยครับ
อื ม ดีมากเลยค่ะครูพายุแล้วการเตะขาที่ถูกต้องนี่มันต้องทำยังไงบ้างคะ
ให้น้องๆนั่งบนขอบสระครับเหยียดเท้าทั้งสองข้างชี้ไปข้างหน้า งอเข่าและงุ้มปลายเท้าเล็กน้อย เตะขาขึ้นลงสลับซ้ายขวา ต่อไปให้น้องๆจับขอบสระข้อศอกทั้งสองข้างติดกับขอบสระใต้น้ำ คางชิดขอบสระ ไหล่จมอยู่ใต้น้ำแต่ใบหน้าและศีรษะพ้นอยู่บริเวณผิวน้ำ จากนั้นให้น้องๆยกเท้าขึ้นจากพื้นสระ เหยียดขาไปข้างหลังเพื่อให้ตัวเองลอยอยู่ในน้ำและเตะขาในท่านอนคว่ำ ต่อมาเพิ่มเทคนิคพิเศษคือให้น้องๆจับที่หัวโฟมเหยียดแขนตรง ไหล่อยู่ระนาบเดียวกับน้ำไม่กดโฟม ใบหน้าและศีรษะอยู่พ้นผิวน้ำแล้วเตะขาเพื่อเคลื่อนตัวไปข้างหน้าครับ
มาจนถึงตอนนี้จะเห็นได้ว่าน้องๆเนี่ยมีพัฒนาการว่ายน้ำที่มากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะสามารถลอยตัวได้สามารถเคลื่อนตัวไปข้างหน้าในน้ำได้แล้วค่ะ
ใช่ครับผมและวิดีโอต่อไปนะครับเราจะเอาทักษะต่างๆที่เคยสอนไปทั้งหมดเลยนะครับมารวมกันไม่ว่าจะเป็นจับโฟมก้มหน้าเตะขาแล้วก็หายใจครับ
โอ้โห รู้สึกท้าทายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะถ้าน้องๆดูแล้วตื่นเต้นเนี่ยเราไปดูวิดีโอถัดไปได้เลยค่ะ